สวัสดีครับ หลังปีใหม่แล้วครับ 67 ครับ ก็กินแต่เนื้อหลายเบื่อครับ อยากกินปลาครับ นี่มาหาไล่เอาปลาขอนแถวเนี้ยครับ เนี่ยครับ มันเกี่ยวเขาออกแล้วครับ ปลามันขอนครับ ปลาเข็งครับ ปลาเข็ง ต้มป่นใช่ไหมครับ ต้มป่นครับมื้อนี้ ต้มใส่น้ำปลาร้าครับ ปลาเข็งตัวใหญ่ครับ มันๆ ครับนี่ โอ้ย บ่ย่างครับ ต้มป่นครับมื้อนี้ครับ ต้มใส่น้ำปลาร้านัวๆ ครับ ป่นครับ ปลาเข็งครับ มันๆ ครับ ขั้นตอนมันสิโดนแน่น้อยพี่น้อง ต้มน้ำปลาร้าดีๆ ครับ แล้วก็มาแกะเอาเนื้อครับ นะครับ เกล็ดบ่มีแล้วครับ ตำป่นครับวันนี้ครับ ตำป่นครับ วันนี้ก็ตำพี่น้อง ตำครับ ปลาหมอมันๆ ครับ ตำครับ เฮาตำแล้วๆ เฮาก็เอาน้ำปลาร้าที่เฮาต้มแล้วครับ นัวๆ ครับ เทลงไปครับผม เทลงไปครับ ใส่น้ำปลาร้าแล้วครับ นัวๆ ครับ ผู้ลางคนก็ใส่พริกดิบครับ แต่ว่าผมก็ใส่พริกป่นครับ นะ ปลาเข็งหรือว่าปลาหมอเฮาก็ใส่หอมชีครับ โรยหน้านะครับนะ แล้วแต่ผู้มักผู้ชอบนะครับ ใส่เข้าไปครับ โอ้ย หอมมันขนาดครับ ป่นปลาเข็งหน้าหนาวนี่ โอ้ย หอมๆ พี่น้อง เครื่องใส่ครบแล้วครับ ผู้ลางคนก็ใส่บักนาวอีกครับ มะนาวบีบใส่นะครับ แล้วก็ซิมครับ ซิมพี่น้อง น้ำปลาร้านัวๆ พี่น้อง ซิม โอ้ย นัวอำลำพี่น้อง มาพี่น้อง ป่นปลาเข็งมันๆ ครับ ส่วนผักก็เป็นถั่วก็ได้ครับ ผักกาดขาวแล้วก็นี่ครับ กระถินเหยาะอ่อนๆ ครับ ลูกอ่อนๆ มันครับ นี่ครับ ที่เด็ดครับ แล้วก็หมากแก่ๆ มันเก็บมาแต่นาครับ นี่ครับ นี่ครับ กินกับป่นปลาเข็งสุดยอดครับ นี่ครับ หมากแก่ๆ ครับ หมากเกษตรบ้านผมนี่แหละ หรือว่าสะตออีสานครับผม นี่ครับ กับป่นปลาเข็งหรือป่นปลาหมอครับ แบบสูตรผมเองครับ แซ่บๆ มาพี่น้องมา ผักหลากหลายครับผม นี่อ่อนๆ ครับ ผู้ใดมักนี่ จังเบอร์เลยครับ นะครับ ข้าวเหนียวข้าวสวยกันเลยครับ ตุ้ยครับ หมากแก่ๆ พี่น้องมา สุดยอดครับ ป่นปลาเข็งหน้าหนาวพี่น้อง มันๆ แซ่บๆ